รู้ไหม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่ล้มเหลวไม่ได้แพ้ แต่เป็นเพราะเขาขาดความสามารถ แต่แพ้เพราะเขากลัว
ฮ่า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  วิธีสยบความกลัวสามอย่างจากนักวิทยาศาสตร์ฮาร์วาร์ดนะคะ พี่เองจะเล่าให้ฟังวันนี้มันคืออะไรบ้าง ก่อนอื่นฟังคลิปนี้ให้จบ เซฟวิดีโอนี้ไว้จะได้ฟังอีก หรือแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะ มา มาเริ่มกัน อันแรกนะคะ เปลี่ยนความกลัวเป็นข้อมูล เขียนสิ่งที่เราออกกลัวนะออกมาให้หมดเลย วิเคราะห์โอกาสเกิดจริง มันมีแค่ไหนนะคะ ข้อสองนะ ใช้กฎ ห้า วินาที เมื่อเราจะทำอะไรให้นับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วเริ่มเลย ก่อนที่สมองจะคิดมากจนไม่กล้าทำ ข้อสามนะ มองความล้มเหลวเป็นบทเรียนของชีวิต พลาดคือการเรียนรู้ความสำเร็จไม่เคยมีเกิดขึ้นถ้าไม่มีความล้มเหลวมาก่อนนะคะ ภายในเจ็ดวันนะคะ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลง มั่นใจมากขึ้น มองเห็นโอกาสใหม่ๆ ก้าวสู่สิ่งที่เราฝัน ชีวิตใหม่ ชีวิตที่ดี เริ่มต้นวันนี้ได้เลย กดติดตามพี่เองก่อนนะคะ และก็อยู่ด้วยกัน คอมเมนต์แชร์ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ